ไม่อะไร
เดินแล้วเดินแล้ว กลับแล้วกลับแล้ว วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ ความซนมันเกิดขึ้นแล้วครับนะ
อาจารย์ถอย เฮ้ยยกขา
นะครับความบันเทิงเกิดขึ้นแล้วครับ ฮัทเชยฮัทเชยฮัทเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงพี่บอย พี่ป๊อปสวัสดีครับ อ๋อ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ น่า หญิงเล็กวิ่งแล้วดูดิลุกดิกลุกดิก วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา วิ่งมาวิ่งไป วิ่งไปวิ่งมา เมื่อถึงเวลา แล้วก็วิ่งมาวิ่งไป ทำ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  ทาดำทำครับ
อยู่นิ่งๆเลยเธอ
ทาดำ
เป็นยังไงแล้วนะที่ไหนแล้ว
ใช่ครับช่องนี้แหละครับช่องพี่ตั้มผู้ก่อการดีใช่เลยครับ
ห้องได้จ้ะ
อ่าช่องพี่ตั้มผู้ก่อการดีนะหรือที่รู้จักกันพี่ตั้ม หน้าข้อศอกหมา
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นเด็กจะใช่เรา ที่
หญิงหญิงเล็กปีแล้วหญิงเล็กปีแล้ว
ให้ใหญ่เขากระดูกเขาใหญ่ค่ะกระดูกเขาใหญ่
อือหืออือหือ โอ้โหหญิงเล็กบนสูงบนสูง อืม หญิงเล็กหญิงเล็ก
เขาใหญ่กระดูกเขาใหญ่ หนักเขาขึ้นเรื่อยๆนะคะ
หญิงเล็ก
เขาใหญ่ เขาเป็นผู้ชาย กระดูกใหญ่เขาเล็งหุ่นไง
ลุกวิ่งแล้ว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 ดุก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 
เห็นยังเห็นยัง
ยืนขึ้นดันก่อนเลย หาไม่ได้
ทำไม
หายฟ้ามันลุก
ฮะ
หายฟ้ามันลุก
อืม ขนลุกขนพอง สยองเก้า ได้เวลาอาบน้ำแล้วครับมาแล้วครับ เดินเลยครับเดิน <laughs> เดินแล้วครับเดินแล้วครับเดินแล้วครับ เดินแล้วครับเดินแล้วครับ เดินแล้วครับ เดินแล้วครับบนเปลี่ยนบนเปลี่ยนเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยตามสบายเลยไม่ต้องห่วง ทำงานตามสบาย
ถอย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 
อืม
อย่าวุ่นวาย
อะไรไม่จาม <laughs> ไม่จาม
เดินไปนู่นไปริมนู้น ไปริมนู้น ถอย ถอย กินน้ำก่อน ถอย